สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณคุณเพื่อน เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้พิมพ์มาไลฟ์ผ้าขายให้น้องนีนะคะ ที่อยู่พิษณุโลก น้องติดโควิดนะคะ ติดโควิดขายของไม่ได้เลย เลี้ยงหลานอยู่สองคน หลานก็ต้องทานนมนะคะ หลานก็หกปีสามปีนะคะ แล้วก็ลูกสาวคนหนึ่ง แล้วก็มีพ่อพิการนะคะ เป็นอัลไซเมอร์ด้วยที่ต้องดูแลนะคะ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ น้องเขาขายเสื้อผ้าโรงงานเป็นชุดเสื้อ ชุดยีนค่ะ ผู้ใดต้องการที่จะซื้อนะคะ หรือเหมาราวก็ได้นะคะ อตอนนี้ที่แขวนไว้มีทั้งหมดสามสิบตัวนะคะสามสิบตัวเป็นชุดยีนเสื้อผ้ายีนนะคะ ตัวหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะหนึ่งตัวร้อยแปดสิบบาทพร้อมส่งร้อยแปดสิบบาทพร้อมส่งนะคะ มีแต่ชุดสวยงามทั้งนั้นเลยนะคะเป็นเสื้อผ้ายีนน่ารักน่ารักนะคะคนไหนสนใจหรือคุณเพื่อนๆอยากจะช่วยหรือว่าทำบุญกับน้องนะคะติดต่อได้นะคะยกราวได้นะคะสิบตัวยี่สิบตัวก็ได้นะคะชุดสวยๆทั้งนั้นเลยผ้ามือหนึ่งจากโรงงานนะคะผ้ามือหนึ่งจากโรงงานซื้อไปฝากญาติพี่น้องช่วงสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์ก็ได้นะคะ ชุดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะร้อยแปดสิบบาทค่ะน้องตอนนี้ลำบากมากเลยนะคะขายได้แค่ห้าชุดเองนะคะขายได้แค่ห้าชุดเองใครสนใจนะคะช่วยอุดหนุนหรือช่วยซื้อทำบุญก็ได้นะคะให้น้องด้วยนะคะน้องก็มีหลานเล็กๆที่ต้องการกินนมนะคะช่วงนี้น้องไปขายของไม่ได้นะคะติดโควิด อ่า แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเพราะว่า ตลาดก็ปิดนะคะตลาดปิดเป็นชุดสวยงามนะคะ ก็ขอ วิงวอนนะคะ ผู้ใจดีหรือคนไหนสนใจอยากจะทำบุญกับน้องนะคะพี่พิมพ์ก็พร้อมส่งให้นะคะพร้อมส่งให้ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนี้พร้อมส่งนะคะพร้อมส่งค่ะใครสนใจทักกันเข้ามาได้นะคะเป็นชุดยีนผ้ายีนนะคะอย่างดีเลยนะคะตัดเย็บเนื้อผ้าอย่างดีนะคะใครสนใจทักเข้ามาได้นะคะ ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะใครสนใจตัวหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเองนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเองใครสนใจทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะสนใจชุดยีนไปใส่หน้าสงกรานต์นะคะ ก็ทักทายกันเข้ามานะคะ ว่าเราจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะพี่พิมพ์ก็ช่วย โปรโมทแล้วก็ช่วยขายให้นะคะ เพราะว่าน้องเขาเห็นพี่พิมพ์ไลฟ์ผ้า น้องเขาไม่ได้ทำ YouTube น้องพี่พิมพ์ทำ YouTube น้องเขาก็เลยอยากจะฝากผ้ายีนขาย คนไหนสนใจคุณเพื่อนๆสนใจช่วยอุดหนุนน้องเขาด้วยนะคะร้อยสิบแปดสิบบาทนะคะร้อยแปดสิบบาทพร้อมส่งนะคะ เสื้อผ้ายีนจากโรงงานมือหนึ่งนะคะ มือหนึ่งนะคะ ช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ ช่วยอุดหนุนด้วยค่ะ free size นะคะ ชุดสวยมากนะคะ พี่พิมพ์ก็ช่วยน้องไปห้าตัวนะคะ ช่วยน้องไปห้าตัว ใครสนใจที่อยากจะได้เอาไปใส่เล่นนะคะ ใส่นอนก็ได้เป็นชุดนอนก็มีนะคะ ติดต่อพี่พิมพ์ได้นะคะ ติดต่อพี่พิมพ์ได้ค่ะ เป็นชุดยีนใส่ ใส่แล้วไม่เสียดายเงินเลยค่ะ ซื้อแล้วไม่เสียดายเงินนะคะ สนใจติดต่อพี่พิมพ์มานะคะ พี่พิมพ์ทักเข้ามาใน ไอ ดี ไลน์ พี่พิมพ์พิมพ์ แล้วก็เป็น สอง ชื่อภาษาอังกฤษนะคะพิมพ์ แล้วก็ สองห้าแปดแปดแปด นะคะ พิมพ์ พี ไอ เอ็ม สองห้าแปดแปดแปด แล้วก็พี่พิมพ์จะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ จะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ สนใจทักมานะคะ ได้ทำบุญได้ช่วยเหลือน้องนะคะ สิบชุดก็พันแปดพร้อมส่งนะคะ พร้อมส่งนะคะ ถ้าใครอยากจะร่วมทำบุญกับพี่พิมพ์นะคะ พี่พิมพ์ก็จะช่วยนะคะ แต่ก็อยากหาคนร่วมด้วยช่วยกันเนาะ ใครสนใจจะช่วย เพราะว่าตอนนี้น้องเขาก็ดูแลพ่อพิการ แล้วก็ไปอัลไซเมอร์นะคะ แล้วก็มีหลานเล็กๆที่ต้องดูแล น้องนีอยู่พิษณุโลกนะคะ ใครสนใจช่วยเหลือน้องทักเข้ามาได้นะคะ ศูนย์แปดแปด สามสี่ศูนย์ สี่หนึ่งแปดเจ็ด หรือพิมพ์ สองห้าแปดแปดแปด เดี๋ยวพี่พิมพ์ลงในช่องให้นะคะ ลู่ทางติดต่อ แล้วก็วิดีโอคอลมานะคะ วิดีโอคอลมา แล้วพี่พิมพ์ก็จะให้ดูชุดแต่ละชุดนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่เมตตา ขอบคุณที่กรุณาเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ รออยู่นะคะ